ก็ความรู้สึกของการมาเที่ยวครั้งนี้เนาะก็คือทาง ND Tour เนี่ยแล้วก็คุณเดียนะครับคือจัดการ plan ทริปมาให้อย่างดีมากเลย แล้วก็ลงวันลงสถานที่อะไรเงี้ยคือเหมาะสมกับแบบทริปที่เราอยากจะมาเลยจริงๆเลยครับก็คือบอกความต้องการไปแล้วเขาก็จัดการมาให้เลยพอมาถึงหน้างานเนี่ยมาเจอแบบไกด์พี่หน่อยก็เออดูแลดีถ่ายรูปสวยครับ <laughs> ขับรถนั่งหลับตลอดนั่งสบายมากเลยครับ
ขอบคุณมากนะพี่ต้นเหนื่อยไหม
ครับเดี๋ยว เดี๋ยวไม่เหนื่อยเลยครับเดี๋ยวกลับไปนะ จะไปรีวิวให้เพื่อนฟัง เดี๋ยวจะแนะนำให้มาทัวร์นี้เลย
เออ
จะเอาโปรแกรมให้เพื่อนดูและให้เขามาแบบนี้เลย
ให้เขาลอกเลย
อ่า
ให้เขาลอกให้เขาลอกโปรแกรมเราเลย
ยอดเขาฟูจิเลย
ใช
อ่า
เมื่อ่วานที่ชั้นห้า
เออ
เมื่อวานเห็น
ใบไม้เปลี่ยนสีสวยงามมาก
ทุกที่เห็นฟูจิไกลๆตอนนี้เหมือนฟูจิมาอยู่ต่อหน้าเลยใกล้ๆอย่างนี้เลยโอ้
เออ
ไม่ธรรมดา
เออ แอดหน้างานเยอะมากเลยครับดูตามแบบสภาพอากาศว่าไหนน่าไปอะไรเงี้ยก็ไกด์คุณหน่อยเขาก็แบบเออช่วยดี แนะนำดีมาก
ครับ คราวหน้าถ้ามาผมจองคุณหน่อยนะ
ครับ
ผมจองไว้เลยนะจองคุณหน่อยเลยนะ
ขอบคุณมากครับอันนี้เราเรามาทริปเกือบเกือบสิบวันนะเนาะถ้าทริปจริง
เออ
ๆ แล้วนะครับผมมาทริป Tokyo Fuji นะครับ ใช่ อันนี้เดี๋ยวเราไปตะลุยที่โตเกียวกันอีกหลายวันเลยนะครับครับ
จบทริปแล้วสำหรับ part ของพี่หน่อยก็เหลือจริงเหลืออีกสองวันก็จะไปดิสนีย์แลนด์กันนะครับแต่ว่า
ครับ ครับ เนาะ
part ที่นั่งรถตู้รถอะไรเงี้ยก็คือหมดแล้วเงี้ยครับ
ครับ ครับผม
ก็เดี๋ยวขอบคุณพี่หน่อยนะครับ ช่วยขับรถให้เราทุกวันเลย
ครับ
แล้วก็
อ่า
ถ่ายรูปให้เราด้วยเยอะมากได้รูปสวยๆเยอะเลยครับ
ครับขอบคุณคุณ พี่น้อยบ้างนะครับผม
ขอบคุณหน่อยบ้างนะครับที่ดูแลพวกพี่เป็นอย่างดี
ครับครับ ได้ เดี๋ยวเรามาเที่ยวกันใหม่เนาะ
<laughs> พร้อมกับรูปสวยๆ
อ๋อชอบชอบกันไหมรูปสวยเนาะอ๋อทริปนี้สุดยอดเลยครับผมแบบก็ชอบมากขอบคุณพี่ต้นมากนะ
ชอบ
โอเคครับขอบคุณมาก
ครับพี่ครับ ครับ เดี๋ยว
วันหน้าขอจองตัวไว้ก่อนเลยนะปีหน้า
ได้ขอขอบคุณนะ <laughs> แล้วผมพูดอะไรไม่เข้าใจหรือทำให้เข้าใจผิดอะไรต้องกลับขออภัยด้วยนะครับผมครับ ก็ก็จบทริปอย่างสมบูรณ์เนาะสำหรับผมนะครับ เดี๋ยวเรามาเรามาเที่ยวกันใหม่นะสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ขอบคุณครับ